ดีก็ได้ซื้อไว้แต่พุ่น ซื้อบ่หลายดอก 4-5 หมื่นนี่ล่ะบ่ได้ซื้อหลาย แต่ว่าตัวเจ๊แดงซื้อหลายนะ60น่ะซื้อหลายอยู่ อย่าหัวขวนเด้อ บุญไว้บุญมันถือหน่อยก็เอาถือหลายก็เอาบุญมียังสิได้ดอกเนาะ แล่นตามหลายก็เบิดหลายพันแล้ว มันก็บอกว่าปล่อยให้มันดังไปโลดว่าซั่นเด้
ไฟแดง
เอามื้อนี้ลืมท่านผู้ชมป้าว่าสิโซ่มีของดีมาโซ่แต่ว่าจับเงินจับทองเฮาอันลดเป็นพิเศษเนาะเพราะว่ารอบสุดท้ายแล้วซอยปู่ทำบุญนำปู่ รอบสุดท้ายแล้วในราคา399 บาทจับเงินจับทอง add ไลน์มาที่065 272 3954กับ080 691เนาะ2812นะ add ไลน์มา รอบสุดท้ายแล้วปู่สิบ่เฮ็ดอีกเลยค่ะท่านผู้ชมบ่เฮ็ดออกมาอีก บ่ทำออกมาอีกแล้วสำหรับจับเงินจับทองเมื่อวานนี่สั่งมาหาตัวบ่คนหนึ่ง เจ๊แดงก็สิเอาไว้เป็นกำ เอาไว้แต่บูชาเนาะระลึกถึงคนในครั้งหนึ่งในชีวิต เฮาถูกหวยเพราะเพิ่น ก็เลยสิเอาไว้หลายอยู่ค่ะท่านผู้ชม ซอยเพิ่น ทำเพิ่นก็ยังหลายอยู่ช่วงนี้เจ๊แดงบ่ได้โฆษณาก็ออกหน่อย จับเงินจับทองเหรียญปู่สุโธก็มีกับปู่ชอบก็ยังอยู่เจ๊แดงก็ผู้ใดสั่งเจ๊แดงก็สิไปเอาวัดนำปู่578พุ่นล่ะเพิ่นก็สิสร้างประตูโค้งกับเป็นกุฏิให้พระยังอยู่ห้องครัวอยู่ <laughs> พระยังอยู่โรงอยู่ห้องติดโรงครัวเนาะค่ะเพิ่นก็ไก่ กินข้าวปลาอาหารเพิ่นเนาะ มันก็บ่ดีเพิ่นก็เลยอยากสร้างกุฏิให้ พร้อมอยู่หลังนึง ถ้ามีเงินก็อยากสร้างประตูโค้ง เลขเพิ่นก็ได้มาเมื่อวานนี้ก็58
นี่นี่บอก
58บ่
อืม
ผู้บ่ได้เบิ่งคลิปนั่นอาจสิบ่ได้รู้เนาะเอาเบิ่งคลิปนี้มาให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่ปู่578เพิ่นฝัน เพิ่น ฝันตรงกับเลขน้องแมว ฝันตรงกับเลขน้องแมวนกน้อย
อืม
เพิ่นได้858กับ258
บ่
แต่ว่า เพิ่นฝันว่าปืนกระบอกสองกระบอกนี่มันสิบ่เป็น88กับ28บ่ซั่นนะ88ก็น่าลุ้นอุ้ยประหัดเดี๋ยวสิพาไป
อืม
เบิ่ง
เอาเลขกับปู่
นี่บ่
เดี๋ยวสิพาไปเอาเลขกับปู่
มีหรือมั้ง
บอกเพิ่นแล้วบอกเพิ่นว่าเป็นหยังดอกเพิ่นอาจจะได้เบิ่งคลิปก่อนก็ได้
จะจำได้ปะ
8258กับอัน258กับ58นั่นล่ะ
ข้าง
ข้างล่างตัวใด
ล่างมี 46
อ๋อ46 46 49
49 59
59
ถ้ามีละ เพิ่นบ่ให้หลายโตพอเล่นอยู่
โอ้เป็นหอยอะไร
ปู่บึงกาฬปะ
ล่าง46
ปู578
ปู่ 578อ๋อ
578
มันเป็นเลขความนี่พอเล่นอยู่
อยู่ หนองคาย
เลขก็บ่เปลี่ยน ก็ให้เลยจังซี่นะ
เอาสิบอกหวยบึงกาฬก็บ่บอกจักเที่ยเอาขอบคุณดันมีพวกพระคุณก่อนค่ะเพิ่นส่งสบู่มาให้ เนาะ สบู่ สบู่ลูกหน่อย ส่งมาให้สองชุด
สบู่ยังไง
สบู่อัน สบู่น้ำนมข้าวกูต้าไข่มุก โอ้ยหอมห้วยหวยหอมหอมหอมแม่
โฆษณาเพิ่นเลยดิ
ขอบคุณเพิ่นก่อน ขอบคุณเพิ่นก่อนน่ะเนาะ อันนี้ คุณพิมพรเนาะค่ะ แค่อยู่สกิน ครับว่ะ เออ ท่ากลางเว้น อันนี้ท่ากลางคืนเป็นเนื้อทอง อันนี้ ท่ากลางคืนเป็นเนื้อทอง อันนี้ยังแค่ยูสลิน ครีมบ่ บ่แม่น ไนท์ครีมท่ากลางคืนท่ากลางเพิ่นบอกว่าให้ท่ากลางคืนตัวนี้บัดเพิ่นก็ให้ท่าทับตัวนี้บ่ บัดนี้แต่กลางเว้นนี่ให้ใส่ตัวนี้ตัวเดียว สิดีอยู่มื้อคืนเจ๊แดงท่าสองอันเลยมื้อคืน บัดมื้อเช้านี่มาทาตัวนี้อุ้ยลูกน้อย ทาเข้าไปรู้เลยว่าดีอีหลีเด้งอีหลีใครก็เฮาเจ๊แดงสิทาครีมประจำเนาะพวกวัสลีนพวกซิต้าทาประจำมันก็แต่ว่าถ้าทาตัวนี้ลงไปโอ้ยรู้เลย
อืม
รู้เลยสัมผัสได้เลยว่ามันดีอีหลี กลางคืนทาตัวนี้ ขอบคุณเพิ่น ได้โฆษณาให้เพิ่นดอกคันผู้ใดสิจ้างเจ๊แดงโฆษณาก็จ้างโลด <laughs> Beauty Care Spa อุบลสาขา2อยู่วารินสำราบเด้อค่ะครบวงจรนิดหน่อยไปบ่ขัดผิวนวดตัวนวดคลายเครียดด้วยเครื่องสำอาง Cover Mark ลดไขมันหน้าท้อง โอ้ยลด1 ถึง 4 นิ้วต่อครั้ง โอ้พอไปอยู่
อุบล
อย่าแพงเลยเด้อเจ๊แดงจะไปนะ
อยู่อุบลบ่
อยู่อุบลอยู่วาริน ไปนอนบ้านเพิ่นก็ได้เพิ่นบอกนะ
อืม
ไปเล่นนำเพิ่นก็ได้ นวดน้ำแร่น้ำนมโอ้ไปอาทิตย์หนึ่งเจ๊แดงสิปานดาราเพิ่นแน่เนาะ
ร้านเสริมสวยมันเนี่ย
<laughs>
เป็นร้านเสริมสวยบ่
เป็น แม่นเป็นครบวงจรเลยแหม
ร้านสปา
นวดหน้าท้องลดได้1 ถึง 4 นิ้ว บัดนี้ขัดผิวนวดโตนวดคลายเครียด
ใช่
ด้วยเครื่องสำอางนี่แหมอบสมุนไพรอบน้ำแร่น้ำนมลดไขมันหน้าท้องโอ้ ครบวงจร น่าไปอยู่ ไปอยู่จักอาทิตย์นี่รับรองปานดาราเด้อ
เป็นหวัดนะ
ยังไข่ บ่ทันได้เช้าเอาเว้าเรื่องปู่68บัดนี้เว้าเรื่องปู่บึงกาฬเพิ่นให้989แล้วก็686ค่ะท่านผู้ชม
ก็หาม
6 686 986เพิ่นว่าเจ๊แดงเว้าไปเลยให้
อืม
6
ดังเลยว่าซั่นเด้
6 8 6
แชร์ไปแชร์ไปกันผู้ชมให้ดังระเบิดไปเลยเพิ่นว่านั่นน่ะ
9 8 6
686
686 989
กับเก้า มันคือออกตัวเก่า
989 ปู่อันใดก็ปู่บึงกาฬ
ปู่บึงกาฬปู่บึงกาฬ
เลขคือหาม
อ๋อ
ปู่บึงกาฬ
8 6 9 8
นะ
ปู่บึงกาฬที่เราไปถวายเครื่องซักผ้าเพิ่นน่ะ
9 น่าจะออก 8 8
พิจารณา
บ่
6 6
แม่นบ่
ฮะ
ตรงมาปูนี่เนาะ
แม่นปู่ที่เราไปถวายเครื่องซักผ้าบ่
เออ แม่นถวาย
แมนแมน
อ๋อ
เครื่องซักผ้าเพิ่นนั่น
งวดว่างหั้นเพิ่นก็ให้ถูกเนาะ
บัดเพิ่นเขียนมาให้177กับ677กับ375นั่นมาฝันดีสองคืนนี้ก็เลยซื้อเลย
อืม อืม เฮ้ย มื้อวานบ่แฮ่งฝันว่าเลขขึ้นอยู่ขาเจ้าของอู้ยแดงจึ่งครึ่งอยู่ 243
ฝันดีปกติสิบ่ฝันอีหยัง ตัวใดล่ะ ตัวใด 243โอ้ย
2 3 4
เออแบบป๊าดมาแดงคักแดงแน่แท้
เจ๊แดงหัวกวนเนอะมันเลขต่ำเทิงสามตัวบ่มักเนาะ
เออ โอ๊ย
43 42นี่
จักล่ะบ่แน่แต่งวดว่างหั้นก็ยังฝันว่ากองสลากออก97กับ350เนาะ
จะบ่มี บ่อ้าว
อือ
โอ้ 97
มีเว้าอยู่ในคลิปหนึ่งคลิปยายหลุยน่ะ
โอ
ยายหลุย้ฝันดีนั่น
คนเบิ่งหลายแม่นบ่
คนมาเม้นว่าอุ๊ยน้องนกฝันแม่นว่าซั้น
เออ อ๋อ
น้องนกเว้าอยู่เดะ 97เทปหนึ่ง
แล้วตัวนั้นนะแม่
เออ
น่ะว่าซั้น
ตู้เสียงกันว่างานตู้บันแม่แต่ว่าไปเบิกสัมผัสมันไป
อืมบ่บ่
บ่ เพิ่นให้มึงไปสัมภาษณ์มึงก็กล้าเล่นเพิ่นว่า มัน เมื่อคืนน่ะ
คือบอกนกแหน่
เมื่อคืนเฮียนไม่ล่มบัดนี้
บ่เฮียนอันนั้นเฮียน
บ่บัน
พอบันเพิ่นบอกเพิ่นว่า
บ่
เพิ่นว่าจั่งใด
มีเน้นที่บวชเป็นบวชจูงนะเพิ่นว่าเน้นบวชจูงเพิ่นว่า
เออ เออ
อืม
เพิ่นเลยว่าเน้น อัน เพิ่นแข่งมะเขือแม่มะเขือแม่
อืม
เขือสองหน่วยเพิ่นว่า
อืม
อืม
เน้นว่าเอาถามเน้นมาจนเน้นเอาใจพาเพิ่นว่า เน้นมาดีละเพิ่นว่าก็เลยพาเน้น เพิ่นว่าเน้น เลขตัวใด นี่นั่นละเพิ่นว่านี่นั่นละเพิ่นว่าเน้นเนี่ยเน้น โอ้
ฝันบ่
อืม
คือผู้ใหญ่บ่ได้ฝันนี่แม่
บ่อีหลีเน้นใดล่ะ
เอาอีหลีเน้นตาบูดจากกัน
หลานเพิ่นน่ะบ่
ละ
บ่อ๋อหลานบวชจูง
ลูกหลานเพิ่นน่ะหลานบ่จุงแม่
อืม
หลานบวชจูงเนาะ
เออ แต่เรียนนู่นละอันนั้น ตัวได้แล้วน่ะ พาเบิ่งก่อนเบิ่งแล้วปุ๊บ เปิดมา คือมีเน้นมัน นี่อยู่หั่นละอันเห็นเบิ่งเอาต้นเพิ่นว่าตู้เสียงว่า เบิ่งเอาว่า ได้ล่ะสองเด้มึงบ่เห็นบ่น่ะมา สามมันเด้เห็นบ่
อืม
อืม
เออ
เอาก็ตรงกันกับเลขบักเขืออันเนี้ยบักเด่น
2 3 2 3มันเด้ซื้อเอาแต่แม่เพิ่นว่า
อ๋อ
อืม
เออ
เอาก็ตรงกันกับเลขบักเขือเฮียนเด่นตัว
มันก็ไปเบิ่งใหม่อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นเบิ่งฝั่งหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ฝั่งหนึ่งมี2 3มาดิอีกฝั่งหนึ่งเออ
บ่ เออเมียบักเด่นเมื่อวานมันก็เห็น23กับ33มันว่าหน่วยบักเขือลุงเสงน่ะเห็น53แต่ว่ามันเห็น 33กับ23มันเห็น
อืม อืม
ไปก่อน
ก็บอกหาซื้อใช่ไหมว่าโอ้32
อ๋อ32เลขมีแต่เลขเส้นทิมละ2ข้างล่างนะ2กับ0ข้างล่างนะ
32
ออก60เนี่ยก็ใคร
เราซื้อหลายเราซื้อหลายเลยแม่
อ่า
เราซื้อหลายลอตเตอรี่
บ่ ลุงเสียงน่ะ
แม่น2332 ล่ะ
อ๋อ เลขเล่า263
อืม
263 362เลยเล่าน่ะ
ว่านเราไป
เลขลุงเสียงค่ะท่านผู้ชมเจแดงก็ลงคลิปไปแล้วเนาะในเลขมะเขือ
ว่านเราไปเผาแล้วเขียนให้เลย
เออเขาเจ้าถามหาเลขฝาโลงนี่นะตัวใดล่ะ
53 มันเด้
53บ่ฝาโลง
เออ53
อ้าว คนถามมาหลายหลายคอมเมนต์มาหลายหลาย
53
53อ๋อ
53
ตรงกันกับเลขดังตัวนี้
บอกเต็ง
เลขดังบ่
ซื้อไว้เนาะ
ตรงเลขดัง
เออ53อยู่ต้นไม้เอาไปเอามือนั้นเอาไปเอามือนั้นอย่าลืม
อยู่ไส
835นั่นน่ะ
อ๋อ835ขึ้นอ๋อแม่น
แม่ก็ซื้อไว้แล้ว
ขึ้น835
835โอ้ยกันออก835เอาสิได้ไปต้นไม้ต้นมะยมอีก
75ก็ไป76ก็ไป
บอก
เห็น
ถูก
ผมมัก
76เนาะ
76 7
76ก็ซื้อไว้อยู่
อืม
76งามอีหลีเด้เบิ่งมัน ข้างล่าง7เป็น6นะ
งาม7ชัดเจนเลย
อืม
7ว่า7 มา
7 ชัดเจน เดี๋ยวนี้7มาแห้ง8มาแห้งเนาะ
อืม
กับหากับเก้าเนาะ
อืม
กับหากับเก้าสี่ตัวนี่ล่ะ
มาแต่เลขสูงๆเนาะ
เออมาแต่เลขสูงๆเพราะนกน้อยว่า2 4 3มันบ่
งวดนี้ อืม อืม
บ่อยู่ในหัวเลย
บ่อยู่ในหัวเลย
ต้องถาเบิ่ง
เอ้ย
แต่ว่านกมักมักมั่นใจนกสิซื้อตัวนี้ล่ะ
ตัวใด ตัวใด
เลขร้านส้มตำน่ะ
243นี่ล่ะ
8
243
บ่เคยฝันอิหยังที่มันโตแดงแบบลอยขึ้นแหมแบบ
บ่ ฮะฟันตัวแดงลอยขึ้นเลยบ่
ขาเจ้าของนี่ ขาเจ้าของนี่แบบว่า เอ้าเลขอิหยังมาขึ้นอยู่ขาบัดนี้ ขึ้นแล้วก็ลอยขึ้นเลยแหม
บ่
243มึงว่ะ
243ติ
อืม
สีแดงเลยบ่
แดงเลยแบบป๊
บ่เรื่อง 2
ว้าย
าด
3
ซื้อ
ว่ะ
4
ข้างล่างไว้สั่นเออเลขปูมาแล้วแม่ซื้อไว้แล้วเดี๋ยวสิ
เอ้า
บ่
พาไปทำข่าวเล่า
เออ
คนให้ไปหลายดิ
เพิ่นโทรมาบอกบ่เพิ่นสิบ่ปิดประตูวัดนะ
เออเดี๋ยว <laughs> พอมื้อนั้นเพิ่นติดธุระ
บ่
ว่านโจไปแล้วแล้วมันก็บอกแล้วแม่ก็ซื้อืแล้วเดี๋ยวสิพาไปทำข่าวเล่าแล้วสิได้ตัวใดสิคือจังอัน
อ ม
แม่ซื้อบ่
เราบอกแม่นอยู่นี่ล่ะ
เออโอ้ยบอกแม่นเรื่อยอยู่
มันก่อนก็จะให้ 9 969เนาะ
ถูกประจำ คัน คันตามเล่าประจำนี่บ่เสียดอก
อืม
969 เนี่ย
เออ ถูกสองงวดผิดสองงวด
ก็ ให้ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็ถูกอยู่เนาะปู่
สลับ ก็
969
เด็กเพิ่นถือประจำแต่ว่าอย่าปามัน
อืม เราก็สิ
เอาท่านผู้ชม
ไปไสกันนี่
แค่นี้ล่ะไปนำกันเนาะ
บอกระบบปู่บึงกาฬ
ปู่เพิ่นก็เอาบอกเลยดิ
แม่นบ่
969กับ8 เอ้ย
บ่แม่นเว้าไปเจ้าก็เด้8 คือว่าที่ว่าเรียกว่า8
969
9 8ที่แรกบอก2เที่ยบอก
ก็สองอัน
989โอ้ย
เห็นบอก
989กับ 9689 66
6
86
เออ
บอก
โอ๊ยเว้ากลับไปกลับมาอยู่
เจ้าก็ไปก็มาเจ้าก็เด้
989
กับ
แล้วก็
686
เออนี่
เออ
เออ
แม่นจังซี่ล่ะ
แม่น
ก็จังสี่ตัวว่าหั่นน่ะ
ถูก บ่ผิดบ่ผิดบ่จริงนี่เนาะ
บ่แม่น686 กับ986โอ้ย
ให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางเนาะ
อ่ะแม่นบ่ โอ้
986กับ
เออ
เก้า
989 เออโอ้ยเนาะ
เออแม่น
โอ้ยหลายสับสน
แค่เนี้ย
เออ
นี่แค่เนี้ย
เออ
<laughs> สองตัว
มาซื้อโลด
เลขหาม
บอกค้อนโลดเนี่ยมันดังระเบิดไปโลดแล้วจ้ะ
อืม
โอ้ยพิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
8 6 8 9
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทาง
สิบอาจารย์กับ 10เลข10อาจารย์ว่าแม่น10เลขที่ท่านผู้ชม10อาจารย์กันประมาณหลายหลายเลข
เนาะ
เนาะท่านผู้ชมแค่นี้ล่ะไปเจอกันที่โพธิ์ทองเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
10 นาทีเลยบ่
โอ้ยมันสิบ่เป็นสร้าง
ค่ะท่านผู้ชมก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนก Channel ในเด้อค่ะ ก็หาเลขมาให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะ วันนี้ก็ฟังเจแดงเว้าเนาะค่ะ